สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้พี่น้อง 17 สิงหานะครับ วันนี้พาพี่น้อง FC มาทำรากตะขาบพี่น้องครับ ชวนชมที่เราเพาะเอาไว้พี่น้องนะครับเอาไว้ทำต่อนะครับ มาลองดูพี่น้องนะครับ ทำไมเขาไม่ค่อยอยากจะทำรากตะขาบ ชวนชม ไม้สีนะครับแฟนซีกันนะ นี่พี่น้องครับ ผมก็เลือกมา2ต้นพี่น้องเอามา2ต้นนะครับจะมาลองทำดูพี่น้อง ต้นนี้ก็ ประมาณกระป๋องกาแฟพี่น้องครับ ไม้ต้นนี้นะครับ ประมาณกระป๋องกาแฟนะครับอาจจะเล็กกว่ากระป๋องกาแฟนิดนึงพี่น้องนะครับ ก็จะ ลองถอนมาดูพี่น้องเอามาทำรากตะขาบดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดใบทีหลังพี่น้องครับตัดใบออกไป <coughs> ก็สำหรับน้ำยาเมื่อวานพี่น้องครับที่ FC ถามไว้นะครับพี่น้อง สารแตกตากิ่งนะครับไซโตคินินนะครับพี่น้อง ก็ไปลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ วิธีการใช้ก็ตามที่เขาบอกพี่น้องนะครับ เท่าที่ผมเคยใช้มานะครับหลังจากตัดกิ่งชวนชม ประมาณ3วันพี่น้อง ตัดกิ่งชวนชม3วันนะครับ ชวนชมจะต้องไม่ได้ถอนขึ้นมาจากดินนะพี่น้องครับ เมื่อเราตัดกิ่งนะครับ สัก3วันพี่น้องนะครับ เราก็ไปรดน้ำ <coughs> รดน้ำแล้วค่อยเอาสารแตกตากิ่งไปฉีดมันนะครับ ฉีดได้เหมือนกันพี่น้อง นะครับ ฉีดใส่กิ่งเลยพี่น้องครับ ฉีดใส่กิ่งเลยไม่ต้องไปฉีดใส่โคนมันนะครับ ไม่ต้องไปฉีดใส่รากครับฉีดใส่กิ่งพี่น้องนะครับ เพราะว่าเป็นสารแตกตากิ่งต้นไม้นะครับ ก็วันนี้จะมาทำรากตะขาบกันพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถอนดูพี่น้องครับ <coughs> ส่วนมากเขาจะปลูกกันในถุงดำพี่น้องครับเขาไม่แนะนำเขาไม่นิยมเอามาทำรากตะขาบกัน ส่วนตัวก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ ชอบรากตะขาบพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ แค่นี้แหละพี่น้องนะครับ ถ้าเราปลูกใส่ถุงดำพี่น้องครับต้นเขาก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับอันนี้เรา ปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือน 3 เดือนแล้วมั้งพี่น้องนะครับ กระถางเรามันเล็กนะครับ มันโตแค่นี้แหละ เราก็จะตัดทำรากตะขาบนะครับ แล้วก็ปลูกอีก ปลูกไปเลยพี่น้องครับ 3-4 เดือนว่ากันใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดแล้วทำราก จะเอาไปวางไว้ในร่มพี่น้องครับ สักประมาณ3 วันนะ ให้แผลเขาแห้งนิดนึงพี่น้องนะครับ3 วันหรือ1 อาทิตย์ก็พอนะครับ ไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับพี่น้องครับ ก็จะลงปลูกเลย ต้นแรกพี่น้องครับ เกือบเท่ากับป๋องกาแฟนะครับ นี่ ก็คือต้นนี้พี่น้อง ส่วนอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ เกือบเท่าขวดยาคูพี่น้องนะครับ ก็ประมาณขวดยาคูแหละพี่น้องนะครับ แค่นี้เองนะครับ เท่าขวดยาคูเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่าต้นนี้รากเยอะมากพี่น้องครับนี่ เยอะมากนะครับ ถ้าใช้กระถางใหญ่กว่านี้คงจะดีนะครับ พี่น้องครับ ลักษณะรากของต้นนี้พี่น้องครับนี่ เราสามารถทำรากตะขาบกึ่งธรรมชาติได้พี่น้อง เพราะว่ารากเขามี4 ทิศทางเลยพี่น้องครับ รากเขาอยากจะ มีเยอะหน่อย ครับ ถึงจะต้นเล็กๆพี่น้องครับ แต่รากเยอะมากนะครับ <coughs> ก็จะมาทำ2 ต้นเลยพี่น้อง นะครับ ก็สำหรับการทำรากตะขาบพี่น้อง ขนาดของต้นชวนชมที่เราปลูกเอาไว้พี่น้องครับ โดยส่วนมากพี่น้องเขาจะใช้ขนาดของลำต้นประมาณกระป๋องกาแฟเป็นส่วนมากนะ เขาจะไม่ใช้ชวนชมที่มันมีอายุเยอะมาทำกันนะครับพี่น้อง เพราะว่ารากมันจะออกยากหน่อยนะครับ เขาก็เลยนิยมที่จะใช้ ชวนชมที่ปลูกไว้นะครับ มีขนาดประมาณกระป๋องกาแฟพี่น้องนะครับ เขาจะใช้แค่ประมาณกระป๋องกาแฟ หรือไม่ก็กระป๋องเบียร์ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ ก็หลังจากที่ล้างสะอาดเรียบร้อยพี่น้องครับนี่ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาตัด เพื่อไปแช่น้ำยา แช่น้ำปูนแดงนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาตัดใบทีหลังพี่น้องนะครับ ตัดใบทีหลัง เมื่อเราทำรากตะขาบได้เวลาลงปลูกแล้วพี่น้องครับ เราจะปลูกไปก่อนสักเดือน2 เดือนนะครับ แล้วค่อยมาเช็คดูรากอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง หรือไม่ก็3 เดือนเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการตัดพี่น้องครับ พี่น้องจะวางไว้ในเขียงในไม้ก็ได้ จะตัดแบบนี้ก็ได้พี่น้องครับ จะวางไว้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดมือของเรานะครับ ถ้าเป็นมีด ก็ให้เป็นมีดสะอาดหน่อยนะครับพี่น้องครับ <coughs> รับให้มันคมๆนะอย่าให้มันเป็นใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาตัดชวนชมมันจะช้ำนะครับ บางท่านก็ใช้คัตเตอร์เลยนะครับคัตเตอร์พี่น้อง ใช้แล้วก็ล้างเก็บ <coughs> ดีๆนะครับ หมดคมก็ทิ้งนะครับ สำหรับคัตเตอร์ ส่วนผมก็เป็นมีดใบเลื่อย มีดตัดผ้าพี่น้องเพราะมาดัดแปลงเอานะครับ การตัดก็แค่เฉือนพี่น้องครับตัดเฉือนให้มันขาดทีเดียวอย่าไปเลื่อยมันนะครับ อย่าไปเลื่อยมัน <coughs> มันไม่ค่อยมีต้นพี่น้องครับ ผมก็ตัดไม่ตรงด้วยทีนี้ เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึงครับ ตัดออกไปแล้วพี่น้องครับ เกือบหมดต้นพี่น้อง น็อตหลุดพี่น้องครับ มีดผม <laughs> ใช้น็อตยึดไว้พี่น้องครับ มีดมันพับได้พี่น้องครับมีดมันพับได้โอ้โห นี่พี่น้องครับอันนี้ก็ได้พี่น้องนะครับ ต้นมันก็จะหายไปพี่น้องครับ เพราะว่าเราตัดไม่ตรงตั้งแต่ที่แรก เวลาตัดก็ตัดเฉพาะสีขาวๆนี่แหละพี่น้องนะครับการทำรากตะขาบ เราแค่ตัดให้มันตรงพี่น้องครับนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเอารากมันนะครับ <coughs> ทีนี้ตัดเสร็จผมก็จะไปแช่น้ำยาปูนแดงพี่น้องนะครับนี่ที่ผมทำไว้พี่น้องครับ แช่ไว้ก่อนพี่น้องนะครับ เอาล้มอีก แช่ไว้นะครับ นี่ผมก็จะมาตัดอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ เมื่อกี้เราตัดจน <coughs> เกือบหมดต้นนะครับเพราะว่ามีดเรามันพลาดที่มีดพี่น้องนะครับ อ่ะพี่น้องครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ รากตะขาบ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เราจะไม่ตัดขึ้นมาสีเขียวนะครับพี่น้องครับเวลาตัดนะครับถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้ เราจะตัดเฉพาะ นี่ขาวๆเขียวๆพวกนี้นะครับอย่าตัดขึ้นมาข้างบน การทำรากตะขาบพี่น้องครับก็ไม่ได้ยากอะไร มันยากตรงเวลาพี่น้องเราไปเร่งมันไม่ได้นะครับ ถ้าผมทำวันนี้พี่น้องครับ ปีหน้า ไม้ต้นนี้ถึงจะรู้ว่าสวยไม่สวยนะครับ กี่เดือนพี่น้องครับ4 เดือน3 เดือน4 เดือนก็ต้องเช็ครากอีกแล้วถอนขึ้นมาเช็ครากปลูกต่อปีใหม่ ก็จะได้นะครับ ถ้าจะทำขายก็ นานอย่างนี้แหละนะครับพี่น้อง อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค ได้แล้วพี่น้องครับ แบบนี้เราไม่จำเป็นต้องมาเลาะด้านข้างมันนะพี่น้อง ไม่ต้องมาปาดอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อขาวๆอยู่ ครับ รอแค่เขาแห้งพี่น้องครับแผลเขาแห้ง เราก็ จะเอาลงปลูกเลยนะครับพี่น้องเราจะไม่รอนะครับไม่รอ นะครับปลูกไปก่อนพี่น้องครับ เมื่อได้รากแล้วนะครับพี่น้องครับเราค่อยมาดูว่าเราจะเอาไว้ เอาลำต้นเขาไว้สูงแค่ไหนนะครับมันแล้วแต่เรานะ อันนี้ก็เป็นการทำรากตะขาบนะครับ พี่น้อง ผมเอาไปฆ่าเชื้อ นะครับป้องกันเชื้อรานะครับ ทีนี้ผมก็จะไปวางไว้ในร่ม นะไปวางไว้ในร่มพี่น้องแค่นี้เองนะครับ การทำรากตะขาบ <coughs> อย่าลืมตัดใบด้วยพี่น้องตัดใบออกด้วยนะครับ <coughs> ไม่ได้กรรไกรมาพี่น้อง ตัดใบทิ้งไปพี่น้องครับไม่ต้องเอาไว้นะครับ ตัดให้หมดเลยนะครับตัดให้หมดนะครับ แค่นี้เราก็ได้ชวนชมรากตะขาบแล้วพี่น้องนะครับ ทีนี้ก็ไปเตรียมหาน้ำยาเร่งรากมาไว้ด้วยนะครับ เมื่อแผลแห้งเราก็จะปลูกเลยไม่ต้องรอนะครับ เดี๋ยวแผลแห้งเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้สองตาหลานเหมือนเดิม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ